ลือหึ่งเตียงหัก บอยพิษณุรายได้ลดฮวบ ถูกพุ่งเป้าหลังมีเพจดังออกมาแฉว่าคู่รักดาราชายแยกกันอยู่กับภรรยา จากเมื่อก่อนลงรูปคู่ ตอนนี้เมียไปเที่ยวเหมือนคนโสด ส่วนดาราชายก็เครียดเพราะงาน drop ร้อนถึงบอยพิษณุต้องออกมาชี้แจงสั้นๆว่า เห็นข่าวแล้วตอนนี้ภรรยากลับไปเยี่ยมครอบครัวที่สวีเดน ขณะที่ก่อนหน้านี้บอยเคยออกมายอมรับกับสื่อว่า ตอนนี้งาน drop ลงมากทำให้รายได้ไม่พอกับรายจ่าย และจำเป็นต้องขายทรัพย์สินบางส่วนไป นอกจากนี้บอยยังไปให้สัมภาษณ์ในรายการของนิกกี้ณฉัตรว่า ปลายปีที่แล้วสัญญาณมันเริ่มมาว่างานไม่มียอมรับว่ามันวูบมาก เดือนที่แล้วมีอยู่แค่2งาน รายได้ทั้งเดือน 35,000 บาท จริงๆจากเมื่อก่อนเราได้เดือนละเป็นล้าน เราก็ต้องคิดว่าจะทำยังไงต่อกับชีวิต เพราะมันไม่ใช่แค่เราลำบาก แต่มันลำบากกันทั้งหมดจริงๆ ด้วยความที่เราเป็นหัวหน้าครอบครัว ต้องดูแลคนเยอะ ก็ต้องขยับหน่อย เราทำงานคนเดียวมันก็ต้องดิ้นรน ผมทำงานในวงการบันเทิงมา 20 ปี ปีนี้เป็นปีแรกเลยที่ไม่มีงาน ไม่ได้เล่นละครมา 5 ปีแล้ว มีหนังเรื่องหนึ่งเพิ่งถ่ายเสร็จไป ที่ไม่ได้เล่นละครเลยเพราะเราไม่ได้รับงาน 2 ปีแรก อยากมีเวลาให้กับลูกเต็มที่ แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีงานเลย จนตอนนี้ลูกอายุ 3 ขวบครึ่งแล้ว เคยไปแคสงานของ Netflix แต่ไม่ได้เล่น ตอนนั้นน้อยมาก เราไปด้วยความอยากเล่น ทำการบ้านไปดี แต่พอไม่ได้ก็รู้สึกเฟล ระบบมันดีมาก ต่างจากที่เราเคยทำงานมา